เรามาดูความแตกต่างของลูกลานลอยแก้ว
เป็นวงพรณนาเอาชื่อ พ่อท่านหมุยพระเจ้า
กับลูกชกลอยแก้วนะคะ
เจ้า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า อนุสรณ์
ลักษณะเม็ดเขาจะคล้ายกันนะคะ
ที่ชี้สู่ละครบอกพอดี เหลือคงไว้
อันนี้ลูกลานนะคะ
ของโชคชาตรี ยิ่งนัก ที่ของผม
ลูกลานเขาจะแข็งกว่านะคะ นี่ลูกชกนะคะ ลูกชก เขาจะนิ่มกว่านะคะ แต่ลักษณะเขาคล้ายกันเลยค่ะ
ให้ความสุข เราได้ทำสิ่งที่เราอยากจะ
ลองเทียบ ดูนะคะ
ฉะนั้นเราออกไปแล้วเนี่ยเราต้องทำให้มันสุดๆเต็มที่
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกลานจะ
ว่า
สีขุ่นกว่า
สวยแล้วคนจะชอบ
นะคะ ส่วนลูกชกเนี่ย จะใสกว่านะคะ
ขายความรู้สึกขายอารมณ์ ที่ผมประสบความสำเร็จหนึ่งเพราะว่าผมรัก ผมรัก
นะคะ จะเห็นความแตกต่างเลยนะคะ
บ้านไปผมก็มีความสุขที่ผมได้นั่งอยู่ในกองถ่ายผมมีความ